มาดูบรรยากาศงานไทยวันที่ 2 ที่แมนเชสเตอร์กันค่ะ ไปดูว่าเรากินอะไรไปทำอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นกันแต่เช้านะคะ เพราะว่าวันนี้จะไปกันแบบเต็มวันค่ะ ทุกคนก็แต่งตัวจัดเต็มกันมากๆเลย พอมาถึงที่งานก็มาซื้อบัตรเข้างานนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าเป็นวันสุดท้าย มาทันช่วงเวลาที่เขากำลังจะต่อยมวยโชว์พอดีค่ะ มวยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งนะคะเลยยืนดูกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปซื้อพวกกระเป๋าพวกเสื่อค่ะ เพราะว่าตั้งใจจะซื้อของไทยกลับสกอตแลนด์กัน คิดว่ากระเป๋าที่มาคงไม่พอค่ะ ก่อนจะไปซื้อของก็ขอกินข้าวกันก่อนค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมากินข้าวเหนียวหมูปิ้ง เพราะพยายามจะกินให้ได้ทั้งหมดก่อนที่จะกลับสกอตแลนด์ค่ะ หมูปิ้งร้านนี้ก็คือน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ตับไก่ปิ้งมาด้วย และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารเช้าของเราวันนี้นะคะตำป่าเจ้าเดิมอร่อยมากเลยค่ะ ปลาหมึกย่างซีฟู้ดกระเพราหมูกรอบมีบางคอมเมนต์ถามว่ามาเที่ยวคนเดียวกับเพื่อนแบบนี้สามีไม่หึงหรอ คือจะบอกว่าสามี happy มากๆนะคะ เขาอยากให้เรามากับเพื่อนมาก เพราะส่วนใหญ่เราทำงานอยู่บ้านไม่ค่อยได้เจอใครค่ะ ต้องบอกว่าคนที่หาโรงแรมหาตั๋วหารถไฟให้พวกเรา3คนก็คือสามีค่ะ เขาก็จะเป็นคนจองให้ก่อนตลอดค่ะ ไปเช็คเวลาคอยเช็คราคาให้ต่างๆ มางานวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอผู้ติดตามหลายท่านเข้ามาทักทายเข้ามาถ่ายรูปกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปหาซื้อน้ำแข็งใสค่ะ ร้านนี้ก็คือขายดีมากๆ ไปต่อแถวก็คือฝรั่งยืนอยู่ข้างหน้ากันเต็มเลยค่ะถ้วยนี้ประมาณ 7 ปอนด์นะคะคือคิดเป็นเงินไทยที่ประมาณ 305 บาทค่ะกินข้าวกันเสร็จแล้วก็มาเตรียมซื้อของไทยกลับค่ะ เจอก๋วยเตี๋ยวเรือยี่ห้อนี้ราคาดีมากๆเลยค่ะ 4 ห่อตกอยู่ที่ 10 ปอนด์ประมาณ 437 บาท ไม่แน่ใจว่าที่ไทยราคาเท่าไหร่นะคะแต่ได้ราคานี้ที่นี่ถือว่าราคาดีมากๆเลยค่ะ จะมีเครื่องปรุงแบบไทยต่างๆขายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้ไทยๆหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเงาะมังคุดลำไยที่อยากซื้อมากก็คือเส้นเล็กตาดอกบัวค่ะแต่กลับไปบ้านรอบนี้ต้องไปลอนดอนต่อไม่มีเวลาทำกิน ก็จะมีพวกหอยดองน้ำพริกด้วยนะคะ รวมถึงเครื่องแกงต่างๆค่ะ เราซื้อเครื่องแกงน้ำเงี้ยวมาด้วยค่ะ เพราะว่าอยากกินมาก เสร็จแล้วก็พากันไปจ่ายตังค่ะทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือถุงที่เราซื้อมาเพื่อใส่ของโดยเฉพาะค่ะ ของกันเพลินมากซื้อกันเยอะมาก จนต้องเอาของกลับไปไว้ที่โรงแรมก่อนค่ะจากนั้นก็กลับมาที่งานกันใหม่ แล้วก็มาแวะซื้อน้ำค่ะ ก็จะเป็นพวกน้ำกระเจี๊ยบน้ำดอกอัญชันต่างๆ และที่ตั้งใจจะมากินที่งานนี้อีกอย่างเลยก็คือทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็คือน่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นการกินทุเรียนครั้งแรกของเราสำหรับปีนี้ค่ะ ตื่นเต้นมากๆ ทริปนี้ก็คือกินเยอะกันมากๆค่ะนั่งดูวิดีโอก็เพิ่งสังเกตเห็นนะคะซิปกางเกงก็คือแทบจะปริค่ะ แต่ทุเรียนวันนี้ก็คืออร่อยมาก เนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในสุดๆเลยค่ะ รู้สึกคุ้มค่ามากๆที่ได้กินวันนี้ ส่วนใหญ่เนื้อทุเรียนที่ส่งออกก็จะเป็นแบบคัดเกรดค่ะ บอกเลยว่าฟินมากๆเลยค่ะ กินกันเสร็จแล้วก็ไปยืนรอกันที่หน้าเวทีนะคะ
ฉันก็ต้องไป
จะบอกว่า